ปาติโท เพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวเนาะพี่น้องหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห ปานมาเอาบุญเนาะ ปานมาบุญพระป่าปานมาบุญกฐินครับ โอ้โหเยอะจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นทุเรียนครับ ภูเขาไฟศรีสะเกษ120 บาทครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นทัวร์ต่างชาตินะครับ ไม่ใช่คนไทยเด้อครับ ด้านนี้คืออะไรเอ่ยด้านนี้ ด้านนี้คืออะไร ด้านนี้สวยสวยพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้คืออะไรเนาะครับ นี่คือรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับพี่น้อง สายสีทองเนาะ ก็มี2ขบวนครับ เป็นสายสั้นครับพี่น้องสวยสวยครับ สายสีทอง ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สถานีกรุงธนบุรีครับ กรุงธนบุรีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนไปเที่ยวครับ ไปเที่ยวที่ไอคอนสยามครับ คนหลายเนาะส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาติครับ ก็มีอยู่3สถานีครับ จากกรุงธนบุรี เจริญนครคลองสานครับ รถออกแล้วครับ
สถานีต่อไป เจริญนคร Next station เจริญนคร ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนศีรษะ และโปรดจับห่วง ราว หรือเสาขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door area. Do not lean against fences and hold straps, handrails, or stanchions firmly while standing. Thank you.
ไอคอนสยามครับพี่น้องตรงหน้านะครับ สวยงามเนาะ แบบโค้งๆครับ แต่ส่วนมากก็เป็นชาวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวเมืองไทยทั้งนั้นครับเต็มครับเยอะจริงๆครับเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับ ด้านนี้ก็เป็นเกาะ มาตรงนี้ก็แบบโค้งๆ ก็เป็นล้อยางเนาะล้อยางรางเดียวครับ เป็นโรงแรมเป็นคอนโดครับ ด้านพูดครับเป็นไอคอนสยามครับใกล้ถึงแล้วครับห้างไอคอนสยามครับพี่น้อง สวยงามครับ ไอคอนสยาม แต่ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนครับ ท้องฟ้าก็ มืดครึ้มครับมีเมฆเนาะวันนี้ ไอคอนสยาม มาถึงแล้วครับนี่สวนทางกันครับพี่น้อง ว้าว รถไฟฟ้าสายสีทองครับ มาถึงแล้วครับ เจริญนคร station
เจริญนคร
เป็นสาวหมวยเป็นสาวญี่ปุ่นครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถขอบคุณค่ะ
เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นครับพี่น้องนี่ครับ มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ เจริญนค ร
Attention, please mind the gap between train and platform. Thank you.
มาถึงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปจะขอพาทุกคนนะครับ ไปเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามนะครับ เยอะจริงๆวันนี้ G2 เจริญนคร ด้านนี้ก็เป็นทางลงครับ รถไฟฟ้าสายสีทองสวยจริงๆ ลงมาแล้วเฮากะเลี้ยวขวาเด้อครับมาแล้วก็เลี้ยวขวาครับ บาดด้านหน้าห้างคนเยอะจริงๆคนหลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับพี่น้องด้านพูนครับนี่ครับ ออกมาแล้วเฮาก็สอดบัตรนะครับ insert มาถึงแล้วครับพี่น้องนี่คือห้างไอคอนสยามนะครับปาติโท คนหลั่งไหลเข้าห้างไอคอนสยามครับ ป๊าพี่น้อง ป่านเพิ่นมาเอาบุญเนาะนี่ครับ นี่คือหน้าฝนนะครับ นี่คือหน้าฝนแต่ก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติครับ ห้างไอคอนสยามครับ มาถึงแล้วเด้อนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ ไอคอนสยาม เบิ่งหน้าเบิ่งตาเป็นชาติต่างชาติทั้งนั้นเนาะนี่ครับก็มีทั้งคนไปทั้งคนมาครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆต้องต่อแถวเข้านะครับ ไอคอนสยามห้างหรูห้างดังเนาะ Entrance ทางเข้า โอ้โห ต้องต่อแถวเข้าเที่ยวห้างนะครับ คนหลายเพอพี่น้องนี่ครับ มาแล้วก็ต้องผ่านเครื่องสแกนนะครับ ปาติโทเยอะจริงๆวันนี้ เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่คือด้านในนะครับของห้างไอคอนสยามครับ มองนี้ก็เป็นชั้น M ครับนี่ครับ ป๊าดนอกคนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับนี่ครับ บางคนก็ขึ้นไปที่ชั้นหนึ่งครับ แต่มองนี้ก็เป็นชั้น M นะครับ สวยงามครับ เริ่มมาบครับพี่น้องนี่ครับ เริ่มมาบเนาะเป็นสีเหลืองทองครับ ด้านนี้ก็เป็นสาวญี่ปุ่นเนาะ เบื้องหน้าตาคล้ายสาวญี่ปุ่นครับ ชั้น M คนก็เยอะเนาะ นี่ครับ ไฮโซลูหลา ปาติโทพี่น้องเอ้ยดีครับ ก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อขอเล่นเซิร์น FC ซูบอนครับขอเฮอมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ แค่เฮามาย่างส้มมาหา ถ่ายรูปก็ถือว่าคุ้มค่าครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นห้างหรูห้างดังเนาะ ถ้าเพื่อมาเมืองไทยถ้าเพื่อมากรุงเทพมหานคร ก็ต้องมาเที่ยวห้างไอคอนสยามนะครับหรือว่าสยามพารากอนนะครับ เซ็นทรัลเวิลด์เนาะ สินค้าก็แบรนด์เนมครับ ก็มีทุกยี่ห้อครับ งามเด้สาวหมวยโอ้ยเนาะ แต่ก็สวยไม่สู้สาวไทยนะครับ สาวไทยสวยกว่าครับ แต่ก็คงไม่พาเดินทุกชั้นนะครับ เพราะว่ามีอยู่7ชั้นเนาะ ปาติโทหอดพูดครับ ก็ไม่ขอพาไปทุกชั้นนะครับ ถ้า FC จะมาเที่ยวก็ขอเชิญให้มาเที่ยวเองนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการพามาเดินทางนะพี่น้องจาก รถไฟฟ้าสายสีทองกรุงธนบุรีมาม่องนี้ครับมาห้างไอคอนสยามครับ สวยจริงๆ ปาติโท โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นทางยางไปที่ลานน้ำพุครับ นี่คือชั้น M นะครับ M ไอคอนลักครับ หน้าตาเป็นนุ่มตีสาวมัวเนาะเป็นนุ่มเกาหลีเป็นนุ่มญี่ปุ่นเป็นนุ่มจีนครับ ด้านนี้ก็เป็นหลุยส์วิตตองครับพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ งามเด้นะพี่น้องนี่ครับ หนังเต็มครับมองนี่ครับ แต่มุมนี้สวยจริงๆเหมือนรวงผึ้งครับด้านนี้ครับ แบบรวงผึ้งนะครับ ไฮโซหรูหราเลยพี่น้องเอ้ยนี่ครับ มาแล้วถ้าเฮาย้างตรงไป ลงดันเตอร์ก็จะไปที่ลานน้ำพุนะครับ มีเฟนดิครับ เซนลอเลนปาดาบูกาลีครับ ทิฟฟานี่เฮอร์เมส บางอย่างก็อ่านไม่ออกแล้วครับ แต่ ด้านนี้มาครั้งใดก็อ่านไม่ออกครับ DOLCE นะครับพี่น้อง อ่านว่าอะไรครับ ด้านนี้ก็เป็นลานน้ำพุครับตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมาหาชมวิวเนาะพี่น้องนี่ครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับ นี่ครับยืนเต็มครับ ลงไปแล้วถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่สุขสยามเป็นชั้น G นะครับ เสาก็เป็นลายไทยนะพี่น้องนี่ครับ เป็นลายไทยก็มี3ต้นครับ สวยงามครับเป็นสีทองครับเริ่มมาบเนาะพี่น้อง เริ่มมาบครับ นี่ครับ โอ้โห ไฮโซหรูหราครับ สวยจริงๆเอาบัตรนี้กะจะขอพาลงไปที่ สุขสยามครับแล้วก็จะไปที่ลานน้ำพุครับ มาต่อแถวเนาะ มาต่อแถวลงไปด้านล่างครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่น้องจะขอพาพี่น้องขึ้นไปชมวิวอยู่ที่ชั้น 7 ครับที่สวนลอยฟ้าครับ นี่ครับ งามเด้ครับต้นเสานี่ครับ เสา3ต้นนี่ครับเป็นลายไทยเนาะนี่ครับ เป็นลายไทยเป็นต้นไม้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพเขียนหรือว่าเป็นอะไรเนาะ แต่ก็คิดว่าคงไม่ใช่แผ่นไวนิลนะครับ เอาก่อนที่จะไปลานน้ำพุเนาะขอพามาชมที่ สุขสยามนะครับว่าสิเป็นแนวเลอ ว่าสิเป็นอย่างไรครับ อันนี้อ่านว่าอะไร ก็ต้องขอโทษนะครับบางครั้งก็ไม่อยากอ่านครับ กลัวอ่านผิดยี่ห้อเนาะพี่น้องนะครับ เฟอร์ลากาโมะบ่ครับเฟอร์ลากาโมบ่ครับหรือว่าอันนี้กา ลิโมว่าบ่ครับ ด้านนี้ก็เป็นโซนสุขสยามนะครับ ตรงหน้าก็เป็นรสนิยมครับหนังเต็มครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ น่ากินเนาะ รสนิยมครับ ไฮโซลุลา เอา ฟังเสียงเว้า เสียงเหมือนพี่น้องชาวอีสานเนาะ ช่วงนี้ก็มีงานครับ สุขรักโลกครับ สุขสยามสุขรักโลกเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 18 กันยายนครับ 2567 นะครับป้า พี่น้องไปนะครับ ด้านทางเข้าสิครับ เยอะจริงๆครับ โอ้โห สวยจริงๆ ตอนนี้เพลงชาติดังครับ ก็ขอยืนแป๊บครับ ตอนนี้เพลงชาติไทยดังขึ้นเนาะ นี่ครับ สองท่านนี้ก็น่าจะเป็นคนไทยเนาะยืนตรงครับพี่น้องนี่ครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะเดินไปเดินมาครับชัยโยครับ คลิปนี้สงสัย FC ว่าแน่นอน พูดแทรกตอนเพลงชาติไทยดังเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยพี่น้องลืมตัวครับ <laughs> เพลงชาติไทยดังขึ้นก็พูดแทรก เยอะจริงๆครับด้านพูนก็เป็นทางเข้ามาครับพี่น้องนี่ครับ ก็เป็นพวกร้านค้าร้านขายครับ ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญ FC มาเที่ยวชมครับ มาหากินข้าวอยู่ที่สุขสยามครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงนะครับก็พอกินได้นะครับนี่ครับ นั่งเต็มครับ แต่เพิ่นก็จะมีการโชว์เนาะ โชว์ทุกวันครับช่วง 15 นาฬิกานะครับ
你冇行過咩呢度？
แต่ตอนถ่ายคลิปนี้ก็ 18 นาฬิกาครับวันนี้ก็มาไม่ทันเนาะพี่น้องนี่ครับ บะหมี่ยกซดก็น่ากินครับ ฟู้ดสมูทตี้ร้านกะเพราครับ ร้านกะเพราด้านนี้ครับ ไก่ทอดบังละครับ ก็หลากหลายเมนูครับ แล้วแต่เฮาสิเลือกกินครับด้านพื้นก็เป็นพวกสารพัดทอดครับ แอวเหนือครับ ด้านนี้ก็ หมูย่างเมืองตรังครับราคา160 บาทครับ น่ากินจริงๆหมูย่างเมืองตรังพี่น้องนี่ครับหอมหอมครับ น่ากินจริงๆหมูย่างเมืองตรัง ด้านนี้ก็เป็นพวก กุ้งเนาะ ด้านนี้ก็เป็นกุ้งครับ เพิ่นก็มาซื้อหมากไหมครับด้านนี้มาซื้อหมากไหมครับ ด้านนี้เยอะจริงๆด้านทางเข้านี่ครับ ปาตีโท เพิ่นก็หลั่งไหลมาเที่ยวเนาะพี่น้องหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยวห้างไอคอนสยามครับ โอ้โห ปานมาเอาบุญเนาะ ปานมาบุญพระป่าปานมาบุญกฐินครับ โอ้โหเยอะจริงๆ ด้านนี้ก็เป็นทุเรียนครับ ภูเขาไฟศรีสะเกษ120 บาทครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ เป็นทัวร์ต่างชาตินะครับไม่ใช่คนไทยเด้อครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามาเนาะ ก็หลายโซนพี่น้องเอ้ยก็หลายโซนหลายซอยครับนี่ครับ ก็ไม่ขอพาไปทุกโซนทุกซอยนะครับ ด้านนี้ก็เป็นพระครับ ครัวนายเดียครับด้านนี้
Excuse me.
ด้านนี้ก็ทุเรียนของ CP นะครับ ของ CP มีหมอนทอง150 บาทครับการยาว100 บาท230ครับของ CP Fresh ครับ วันนี้ก็ถือว่าคึกคักครับ ด้านนี้คืออะไรเอ่ยด้านนี้ ด้านนี้คืออะไร ด้านนี้สวยสวยพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้คืออะไรเนาะครับ มีรูปหัวใจครับนี่พี่น้องรูปหัวใจสุขสยามครับ อันนี้ก็เป็นนกยูงเนาะนี่ครับสวยสวย อันนี้คืออะไรครับ อ๋อเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ สาธุสาธุครับวันนี้ก็มาถ่ายทำ YouTube เนาะ ก็ต้องขอพรจากท้าวเวสสุวรรณครับ ก็ขอให้คลิปนี้มียอดวิวถึงหมื่นถึงแสนเนาะสาธุสาธุ เป็นรูปหัวใจดอกไม้ครับ ตอนนี้ชาวต่างชาติเพิ่นกลับมาถ่ายรูปครับบางคนก็มายืนกินครับ สุขรักโลกสุขสยาม 6-18 นะครับ แต่คลิปนี้คงลงวันนี้ไม่ทันนะครับก็จะขอลง วันพรุ่งนี้เช้าเด้อพี่น้อง มาโซนนี้ก็เป็นเบื้องอีสานครับเบื้องอีสานบ้านเฮาครับ เบื้องอีสานนะครับด้านนี้ ยังไปยังมาก็เริ่มลงทางครับ ตอนนี้บ่าวนัดมองหาทางออกที่จะไปลานน้ำพุครับ กุ้งมังกร 2,200 2,500 ป่ะครับ นี่ครับพี่น้องด้านนี้ก็เป็นฝรั่งมายืนกินมาถ่ายคลิปครับ โอ้ยเป็นตาแซ่บเด้ครับ ร้านส้มตำครับร้านส้มตำลาบไก่ส้มตำปูตำมะม่วงตำขนมจีนตำไทยครับ ร้านส้มตำครับ ด้านนี้ก็เป็นร้านทอดครับ แอลเหนือ ด้านนี้ก็เป็นเวทีกลางครับ ถ้าช่วง 15 นาฬิกาเพิ่นก็จะมีการแสดงจะมีการโชว์ครับซูมื้อนะครับ ส่วนมากคนนั่งนี่ก็เป็นคนจีนเนาะ นี่ครับ มานั่งกินข้าวครับ เอาบัดนี้ก็จะขอพาพี่น้องออกไปที่ลานน้ำพุนะครับ ไปย่างชมภาพบรรยากาศครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลามาแล้ว 20 นาทีครับ เป็นทางขึ้นด้านนี้ โอ้งามเด้ครับ ถ้าถูกหวยเนาะจะเอามาซื้อนะครับ <laughs> ซื้อฝากแม่ครับ <laughs> เป็นผู้สาว เป็นสาวฝรั่งแต่เบื้องแล้วก็มีทั้งคนไทยทั้ง ชาวต่างชาติครับกับป้าปนเดียวครับ ร้าน หมูปิ้งครับก็น่ากิน ฟู้ดมาร์เก็ตครับ ด้านเทิงก็เป็นส้นล่มพระเครื่องสุขสยามครับ ด้านนี้ก็เป็นล่องใต้ครับ ปักใต้บ้านเราครับ เสาเทิน ดีเจียนบ่ครับล่องใต้ครับ เป็นพวกชุดไทยครับ เป็นพวกชุดไทยก็สวยงามพี่น้องนะครับเป็นชุดไทยนะครับ เป็นผ้าไทยเนาะนี่ครับ ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วครับ ที่ลานน้ำพุเพิ่นกาจะโชว์ตอน1 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มแล้วก็3 ทุ่มเนาะ ถ้าใครจะมาชมก็ขอเชิญนะครับอยู่ที่ลานน้ำพุนะครับ ด้านนี้ก็เป็นทางออกว้าวนี่พี่น้อง งามเด้ครับแต่งชุดไทยครับ เอาบัดนี้กะจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่ลานน้ำพุครับ ไปย่างชมภาพบรรยากาศเนาะ แต่วันนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มครับวันนี้ มืดครึ้มคนก็มาเที่ยวครับ ด้านหน้าก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับพี่น้องครับ ก็มีธงนะครับ เป็นทัวร์จีนเนาะ วันนี้ก็เต็มลานน้ำพุพี่น้องนะครับ นี่ครับ ปฏิโท คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยในหน้าฝนครับนี่ครับพี่น้อง งามเด้ครับ นี่ครับ มาปุ๊บก็ถ่ายรูปปั๊บครับ โอ้โห ลมแรงจริงๆหน้าฝนนะพี่น้องนี่ครับ ยืนเต็มครับนี่ครับ เป็นพี่น้องมุสลิมครับ สวยสวยครับ นี่ครับพี่น้องเป็นสาวฝรั่งครับ ด้านนี้ก็เป็นกรุ๊ปทัวร์ครับ แต่ฟังเสียงเมาไม่ใช่คนไทยนะครับ หน้าตาเหมือนคนไทยครับ ฟังเสียงพูดแล้วไม่ใช่คนไทยนะครับ ด้านนี้ก็เป็น ดูคล้าย สาวเวียดนามเนาะ ปาตีโท ด้านท่าเรือคนก็เต็ม ห้างไอคอนสยามครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็เป็น จุดชมวิวครับอยู่ที่ชั้น 7 ครับ โอ้โหสวยจริงๆครับนะครับ เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับ ด้านนี้ก็เป็นคุณพี่ยูทูบเบอร์ครับ <laughs> ช่องอะไรเนาะครับ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะพี่น้องนี่ครับตอนนี้น้ำก็เต็มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเต็มครับ น้ำก็ออกสีแบบขุ่นๆเนาะ แต่ก็ไหลผักตบชวานะครับ เรือเฟอร์รี่ โอ้โห สวยจริงๆครับ ตรงนี้แค่เข้ามาชมวิวมาหาถ่ายรูปก็ถือว่าคุ้มค่าครับพี่น้องนี่ครับ ก็ขอเรียนเชิญเด้อครับขอเชิญคุณพ่อคุณแม่ครับขอเชิญ FC ครับ ถ้าเพิ่มมาเมืองไทยก็ต้องขอเรียนเชิญครับขอเพิ่มมาเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามครับ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ไม่มีสาระมากมายนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพามาเที่ยวชมเนาะ สวยจริงๆก็เต็มไปด้วยผู้สาว ทั้งสาวหมวยสาวไทยครับ แต่สาวไทยสวยกว่านะครับ โอเคนะพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามารับชมครับถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพื่อเป็นแห่งเจอแห่งใจในการสร้างคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย